ท่าน ผู้ชมครับวันนี้เรามาเสนอพลอย ไพลินนะครับ พลอยไพลินนี่เป็นพลอยไพลินเขมรแท้ๆเลยก็จะมีพลอยแดงปนมาด้วยสังเกตดูพลอยแดงไปเขมรนะครับ อันนี้เป็นพลอยที่ยังไม่ได้เผานะครับ พลอยไพลินนี่ คุณพิเศษของมันคือจะเป็นพลอยที่มีผิว พลอยนี่ออกสี ฟ้าสีน้ำเงินที่มีความ สวย ไม่เข้ม มีน้ำสวยงามเวลาไปเจียก้นเพชรหรือว่าทำหลังเบี้ยนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นพลอยแดงที่มาจากกองนี้ อันนี้เป็นพลอยเก่าที่ เขาเก็บเอาไว้นะครับ อันนี้เรามาทำเป็นล้อม แหวนล้อมพระหรือว่าจะเป็นพลอยแดงพลอยน้ำเงินไพลิน นี้ไพลินนะบ่อไพลินเลย อันนี้เหมาะแก่ที่จะเอาไปช้ำเป็นเครื่องประดับเพราะว่าน้ำจะดีใส พลอยนี้น้ำใส แล้วก็ไม่มีปนฟ้าปนอะไรไอ้ปนเขียว นะครับ ถ้าท่านสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเราขายทั้งปลีกและส่งขายทั้งเป็นก้อนก็พอมี เอ่อเก็บไว้นะครับ เรื่องพลอยนี่ ต้องเจนาเชยนะครับเพราะเราจะขายพลอย แต่ละประเภทแต่ละประเทศแต่ละบ่อไม่ไม่ เอ่อปนกันนะอันนี้เป็นไพลิน เนื้อไพลินอย่างเดียวเลยนะครับ จะเห็นว่า จะเป็นน้ำเงินนวลๆอันนี้ยังไม่ได้เผาเป็นพลอยสดก็มี ถ้าเป็นพลอยสดนี่ก็ไปเจียก็จะสวยมาก มันจะได้ได้ เอ่อฟ้าฟ้าอ่อนๆอย่างนี้ครับ ฟ้าฟ้าอ่อนๆ ถ้าเจียออกมาก็จะแวววาวนะครับพลอยไพลินเนี่ย อันนี้ดูเนื้อ ดูน้ำนี่ครับดูน้ำ นี่ครับน้ำเงิน น้ำเงินที่ว่าไม่ดำถ้าเป็นประเภทอื่นอย่างแอฟริกาเนี่ย พลอย เอ่อน้ำเงินจะออกเดออกเข้มออกดำเวลาเข้าตัวเรือนแล้วไม่สวยแต่ไพลินเนี่ยเวลาเข้าตัวเรือนแล้วมันจะสว่าง เอ่อเป็นพลอยที่ สว่างนะครับ ถ้ามีโอกาส เราจะวัน คราวหน้าเราจะเอาเป็นสำเร็จให้ดูว่าเป็นเป็นแบบไหน อันนี้เราให้ดูว่าเราขายทั้งก้อน ขายทั้งสำเร็จ แต่ส่วนใหญ่จะรู้จักกันแล้วทั่วโลกพลอยไพลินนะครับ ตอนนี้ราคาแพงที่สุด ถ้าทำสำเร็จแล้วก็กะลัดละ อืมหลายพันนะครับสองสามพันก็มีน้ำดีๆ นะ ตอนนี้เอ่อเขมรปิดเหมืองนี่นะครับดูดูดูน้ำ พลอยไพลินแท้นะครับเป็นอย่างนี้ นี่แท้ๆเลยเนี่ยดู ความ ความ ใสแล้วก็สี เอ่อไม่เข้ม แล้วลักษณะพลอย ที่เอาไปทำเครื่องประดับต้องเป็นลักษณะนี้ครับคือ เอ่อไม่เข้มไม่ดำแล้วก็ไม่มีสีอื่นเจือปนนะครับเป็นสี ฟ้าสีน้ำเงินที่กำลังดีแล้วเวลาเจียออกมาแล้ว ไฟจะดีนะครับ เครื่องพลอยนี้ก็เป็นพลอยอีกประเภทหนึ่งที่ชาวอังกฤษเขาจะนิยมมากเรื่องสี ฟ้าพลอยไพลินเนี่ย ชาวต่างประเทศก็ยอมรับ สมัยก่อนก็ขุดที่บ่อไพลินอันนี้ก็มาจากบ่อไพลินนะครับแต่อันนี้เก็บไว้ เป็นสิบสิบปีแล้วตั้งแต่สมัยแรกๆที่แบบ พลอยเม็ดใหญ่ๆยังมากอยู่ก็พลอยเม็ดเล็กก็ไม่ได้ออกมา มาทำกันแต่ตอนนี้ทำเป็นก้นเพชร ตอนตอนนี้กำลังฮิตก็หาก้อนก็ไม่ได้ง่ายๆเพราะว่าที่เหมืองเขมรก็ปิดแล้ว ที่มีอยู่ทุกวันนี้ก็ไปล่อนตามบ่อพลอยเก่าๆ ที่เขาทิ้ง และนี่ก็ เขาคัดออกจากไซส์ใหญ่เมื่อสมัยก่อนซื้อมามันจะมีคละไซส์ใช่ไหมครับ ก็คัดเอาไว้ นี่เราก็เอาออกมา ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าพลอยไพลินแท้ยังมีอยู่นะครับแต่เม็ด ก็ไม่ใหญ่ แต่เม็ดใหญ่ก็พอมีบ้างก็ไซส์กะลัดสองกะลัด เอ่อตอนนี้ไซส์หลายกะลัดก็ราคาหลายแสน เรื่องพลอยนี่ก็สนใจก็ติดต่อที่ร้านเจนาเชยเหมือนเดิมนะครับพลอยพลอยไพลินนี่เป็นสุดยอดของพลอยน้ำเงินนะครับใบบรรดาพลอยน้ำเงินนี่บ่อไพลินนี่สวยที่สุดคือบ่อมาจากบ่อไพลินเขาเรียกชื่อบ่อไพลินเลยชื่อน้ำเงินไพลินแต่บางคนบอกว่ามีพลอยไพลินหรือเปล่าก็เอาพลอยน้ำเงิน ที่อื่นมาแล้วก็บอกว่าไพลินเหมือนกันไพลินบางกระจะจันทบุรีไพลินฮาบแต่มันไม่ใช่ไพลินเขมรนะไพลินต้องไพลินเขมรไพลินกัมพูชานะครับ ก็สนใจก็ติดต่อที่ร้านเจนาเชยศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ห้าหกศูนย์หนึ่งนะครับเราก็จัดส่งทั่วประเทศหรือจะเอาไปขาย เอาไปทำธุรกิจเป็นเจียแล้ว ก็ติดต่อได้โดยตรงครับที่ร้านเจนาเชยทุกเวลานะครับที่หน้าเว็บไซต์